เชื่อไหมคะว่านมสดที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นขนมแสนอร่อยได้ในราคาเพียงไม่กี่บาท สัมผัสภายนอกมีความเกรียมกรอบเล็กน้อย แต่เนื้อในกลับเนียนนุ่มละมุนลิ้น พร้อมอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของนมที่เข้มข้นจนเกินห้ามใจ เริ่มต้นด้วยการผสมไข่แดง 3 ฟอง น้ำตาลทราย 30 กรัม แป้งข้าวโพด 50 กรัม และนมสดปริมาณ 500 มิลลิลิตรเข้าด้วยกัน ขั้นตอนสำคัญคือห้ามเปิดไฟจนกว่าจะตีไข่แดงให้แตกตัว และผสมจนเป็นเนื้อเดียว หลังจากนั้นจึงเริ่มให้ความร้อนพร้อมกับคนอย่างต่อเนื่อง จนส่วนผสมเริ่มจับตัวเข้มข้นได้ที่ นำส่วนผสมที่กำลังร้อนเทลงในภาชนะ เคาะไล่อากาศเพื่อให้ผิวหน้าเรียบตึง ปิดทับด้วยแรปพลาสติก แล้วนำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อให้ตัวขนมเซ็ตตัวคงรูป เมื่อครบเวลาจึงนำออกมาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมขนาดพอดีคำ จัดวางลงในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วทาเคลือบผิวหน้าด้วยไข่แดงให้ทั่ว หากใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ให้ใช้อุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที แต่หากเป็นเตาอบทั่วไป ให้เพิ่มอุณหภูมิเป็น 190 องศาเซลเซียส ประมาณ 20 นาที ทันทีที่เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น กลิ่นหอมหวานของนมจะกระจายไปทั่วทั้งห้อง เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟความอร่อย